สปริง 9260 ยืดหยุ่นสูงถึง 90 องศา สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand เนาะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะเป็นรีวิวสั้นๆนะครับตัวนี้จะเป็นสปริง 9260 นะครับเป็นงานของโนบุนากะเนาะที่ มีคนเคยทดสอบอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับสปริงของโนบุนากะนะครับจะยืดหยุ่นได้สูงนะครับเพราะว่าคุณสมบัติหลักของสปริงนะครับจะยืดหยุ่นได้สูงอยู่แล้วนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวดาบเล่มนี้กันนะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสเปคขนาดคาตานะปกติเลยนะครับ103เซนติเมตรนะครับเริ่มจากฝักดาบนะฝักดาบตัวนี้จะทำจากไม้ชิงชันนะครับเน้นโชว์ลายไม้เน้นโชว์ลายไม้สวยๆนะครับ นี่เลยนะครับเห็นไหมโชว์ลายไม้สวยๆเนื้อไม้สวยๆนะครับตัวนี้จะเป็นสีไม้แก่นะครับ แบบนี้เลยสะดือร้อยเชือกก็เป็นไม้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับตัวนี้ ฝักดาบนะครับติดเขาควายนะครับเป็นเขาควายแท้สีดำนะครับกันกระแทกปากฝัก1จุดนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับซึบะนะครับซึบะฟูชิคาชิระเมนุกินะครับจะเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองชุดเดียวกันเลยนะครับเห็นไหม นี่เป็นลายนะครับลายนี้ นี่ครับดูเมนุกินะครับเมนุกิก็เป็นลายนี้นะครับ เป็นชุดเดียวกันนะครับเป็นชุดเดียวกันเลยปกตินะครับส่วนมากถ้าดาบ ที่ทำมาถูกๆนะครับมันจะเป็นชุดอลลอยใช่ไหมชุดแต่งมันจะเป็นอลลอยใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยชุดแต่งมันมาเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ด้ามจับนะครับด้ามจับตัวนี้จะเป็นกระเบนแท้นะครับกระเบนแท้สีขาวเนาะกระเบนแท้สีขาวตอกสองหมุดไม้ไผ่แล้วก็พันด้วยผ้าสีดำเรียกว่าเป็นสีน้ำตาลดำนะครับตัวนี้ สีไม้แก่นะครับสีน้ำตาลดำนั่นแหละโอเคเรามาดูปากฝักนะครับนี่นะครับ ปากฝักจะติดเขาควายแท้กันกระแทกนะครับเห็นไหม จะแยกกันเลยนะครับ ดูยังไงว่าเป็นเขาควายดูยังไงว่าเป็นไม้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ดูเขาเหลาปากฝาก ตรงที่เป็นไม้เข้าไปนะครับ แล้วก็เหลาเขาควายเข้ามาใส่อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็นทรงยูโนโคบินะครับยูโนโคบิสุกุรินะครับ ตัวนี้ 1 ร่องเลือดสั้นนะครับ 2 ร่องเลือดยาว สันดาบเว้าลงไป แบบนี้นะครับ ปลายดาบเรียวแหลมยาวนะครับ นี่เลยเนาะ สวยงามนะครับ ตัวเนี้ยผมชอบนะครับ ลักษณะของใบดาบตัวนี้นะครับ สามารถฟันได้เฉียบขาดนะครับ ยิ่งถ้าฟันพวกของอ่อนๆนะครับ หรือว่าฟันขวดน้ำพวกนี้นะครับ ฟันขวดน้ำกรีดกระดาษกดกระดาษพวกนี้ มันมากนะครับ ยิ่งฟันขวดน้ำนะผมชอบตัวนี้ฟันขวดน้ำทีละ10 20 ขวดสบายๆนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้ฮาบากินะครับฮาบากิเป็นทองเหลืองแท้ของโนบุนากะนะครับ นี่เลยเนาะ ก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้จะเป็นสปริง 9260 สามารถยืดหยุ่นได้สูงนะครับ ถึง 90 องศาตามที่ผมเพิ่งงอไปเมื่อกี้ต้นคลิปเลยนะครับผมก็ทดสอบนะครับ จริงๆ ทดสอบไปเยอะกว่านั้นนะครับ มี เด้ง <laughs> กระเด้งกระเด้งกระดอนเดี๋ยวผมจะตัดใส่ท้ายคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมทดสอบนะ ก็งอพองอไปแล้วมันเด้งกลับนะครับ ผมปล่อยแล้วมันเด้งกลับ แล้วตัวยึดมันยึดไม่ดีก็มีเด้งตกตรงนั้นตรงนี้บ้างนะครับ สวยงามนะครับ โอเค ลืมแจ้งราคานะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,450 บาท 3,450 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นสปริง 9260 โนบุนากะเนาะจะมีกล่องนะครับ เป็นกล่องบุผ้าอย่างดี ถุงผ้าแพรนะครับ น้ำมันโซจิแล้วก็ใบเซอร์ของโนบุนากะให้นะครับ รับประกันว่าสปริง 920 แท้แน่นอนนะครับ งอไม่งอ เอ้ยงอ ลองงอดูไม่งอแน่นอนนะครับ <laughs> จะพูดผิดพูดผิดนะ ลองงอดูไม่งอแน่นอนนะครับ หรือว่าเอาไปฟันนะครับ ก็ไม่มีการงอนะสำหรับสปริง 9260 นะครับ นอกจากคุณจะไป ฝืนเกินไปนะครับ ไม่ใช่ว่าไอ้ดาบมันงอได้นะครับ ลองเอาแบบ จากตรงเนี้ยเอาไปแตะพื้นเลยแบบนี้มันก็ไม่ได้นะ มันอย่างนั้นมันงอผิดธรรมชาติไปนะ มันก็เกินความสามารถเกินขีดจำกัดของดาบไปมันก็ไม่ได้นะครับ ก็ใช้ให้มัน เขาเรียกว่าใช้ให้มันถูกลักษณะของดาบนะ หรือว่าถูก ลักษชนิดของเหล็ก แค่นั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวนี้สปริง 9260 โนบุนากะนะครับ 3,450 บาทใครสนใจใครอยากได้รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามากันละกันนะครับ ตัวนี้เป็นยูโนคุบิสุกุริ ทิ้งท้ายไปด้วยนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกรอบ สดๆเลยนะ สดๆเลยนะครับ ผมจะใช้ เขาเรียกว่าใช้ผ้าพัน ปลายดาบตลอดนะครับ เวลางอนะครับ การความเสียหายเกิดขึ้นกับดาบนะครับ เสียบไปแบบนี้ก็งอ ปึ๊บ นะ งอแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ ถ้าเป็นดาบที่ไม่ใช่สปริงนะครับ แค่นี้มันจะงอนะ มันจะไม่คืนรูปทรงเลยนะครับ เรามาดู คืนมาตรงเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ตรงเหมือนเดิม ตรงเลยตรงเลยนะครับ ไม่งอโอเคใช้ได้ใช้ได้สปริงจริงแน่นอน นะครับใครสนใจใครอยากได้รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ